สวัสดีครับ วันนี้มา Unboxing Honor X เจ็ด ดี ตัวใหม่นะครับผมนะฮะเปิดมาเจอเครื่องก่อนเลยเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ เราไปดูอุปกรณ์สายชาร์จกันนะครับ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับตัว Super Charge Honor สามสิบห้า วัตต์เลยนะฮะ เนาะเป็นตัวหัว A to C นั่นเองนะครับผมนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งเป็นสายนะครับ A to C เหมือนกัน Type A to C นั่นแหละครับผมนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของตัวเคสซิลิโคนใส่ให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัว Quick Start Guide หรือคู่มือเนาะแล้วก็ตัว ตัวเข็มจิ้มซิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวเครื่องก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เข้ามาพร้อมในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบสวยนะฮะพรีเมียมหรูเลยคราวนี้ต่อยอดความสำเร็จจาก เอ็กซ์ เก้า ซี นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอนะครับมาพร้อมขนาดหน้าจอที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะฮะ หน้าจอเป็นแบบ Full View Display ด้วย Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะฮะ แล้วก็ค่าความสว่างเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ nit เลยนะฮะ ส่วนเรื่องชุดกล้องหน้านะครับ ตัวนี้กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล f-stop ที่ สองจุดสอง นะฮะ ส่วนในเรื่องกล้องหลังเป็นกล้องคู่นะครับผม หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล main หลักนะฮะ f-stop หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ Depth Sensor อยู่ที่ สอง ล้าน f-stop สองจุดสี่ นั่นเองนะครับผมนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะฮะ ให้มาจุกๆเลย หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็ ชิปประมวลผลเนี่ยมาพร้อมกับชิปตัว Snapdragon นะครับ แปดหกแปดห้า สี่ จี นะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวโมเด็ม ห้า จี นะครับ จะเป็น หก S Gen สาม นะ มี สอง ตัวนะครับ รุ่นนี้เนาะ ระบบปฏิบัติการนะฮะ Magic โอ เอส เก้า based on Android สิบห้า แล้วนะฮะ แล้วมีในเรื่องของตัว เอ ไอ Button นั่นเองเนาะนะครับ หลักๆก็จะมีในเรื่องของชูโรง เอ ไอ Eraser แล้วก็ เอ ไอ Clear นั่นเองนะครับผมนะฮะ การันตี sgs ระดับ ห้า ดาวเลยนะฮะ มีการทดสอบ ว่า body แข็งแกร่งนะฮะ โครงสร้างเนาะ นะฮะ ตกแตกกันกระแทกได้อย่างดีเลยนะครับผม กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกห้า ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอเนี่ย ปรับเสียงได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้ปรับจูนเสียงเนี่ยถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงกระหึ่มอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะ ชูโรงด้วยเรื่องของการดีไซน์นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่อึดเนาะ นะครับ แล้วก็รันอยู่บนตัวชิป Snapdragon อย่างที่บอกนะครับ ใช้งานไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ เอ็กซ์ เจ็ด ดี ตัวนี้เนาะนะฮะ มี สอง จี มี สอง ตัวนะครับ สี่ จี และ ห้า จี นั่นเองนะครับ นะฮะเอาวันนี้มาฝากสำหรับ แฟนๆ Bank Channel นะครับผมนะฮะ ก็ได้รับชมก่อนใครอย่างแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดลตัวใหม่นะฮะ ดีไซน์หรูพรีเมียมนะฮะ ถือว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะ RAM แปด สองห้าหก นั่นเองนะฮะ แล้วมี RAM Turbo ให้ในตัวด้วยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ